สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า พบกับข่าวดี สี่ทุ่มกับช่องโชคดี ดอนยูทูป ครับ สปสช.ห่วงใยประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยง ชวนฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี ชมรายละเอียดครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ สปสช.หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ห่วงใยประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยง เชิญชวนฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับ ฉีดฟรีนะครับ เดี๋ยวฟังรายละเอียดก่อนครับว่า เจ็ดกลุ่มเสี่ยงมีใครบ้างครับ หนึ่งครับ หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์สี่เดือนขึ้นไปครับ อันนี้ก็จะมีบริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ให้ตลอดทั้งปี นะครับ ถ้ามีอายุครรภ์สี่เดือนขึ้นไป ฉีดวัคซีนนะครับ กลุ่มที่หนึ่งครับ กลุ่มเสี่ยงครับ กลุ่มสองเด็กอายุ หก เดือนถึงสองปีครับ ก็ต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ ป้องกันไข้หวัดใหญ่ กลุ่มสามผู้มีโรคเรื้อรัง ก็มีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ ต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ โรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัด ก็ต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วยนะครับ และเบาหวาน นี่ครับ กลุ่มสามนี่ผู้ผู้เป็นโรคเรื้อรังตามที่กล่าวมาเมื่อกี้นี่ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ กลุ่มสี่บุคคลที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ผู้สูงอายุ หกสิบห้า ครับ หกสิบห้า ปีขึ้นไป กลุ่มห้า ผู้เป็นโรคทาลัสซีเมีย และผู้มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการด้วยนะครับ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ กลุ่มหก คนอ้วนนะครับ หนึ่งร้อย กิโลกรัมขึ้นไปฉีดวัคซีน หรือคนไม่อ้วนถึงขนาด หนึ่งร้อย กิโลกรัม แต่มีค่า บี เอ็ม ไอ สามสิบห้า ขึ้นไปก็ต้องฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ ถามว่าฉีดได้ที่ไหนทีนี้ ก็ต้องติดต่อขอรับบริการ ได้ที่ โรงพยาบาล ของรัฐนะครับ หรือว่าสถานบริการสาธารณสุขทุกแห่งทั่วประเทศก็คือรพสตนะครับ โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่ง รพสตทุกแห่งทั่วประเทศ และสถานบริการเอกชนที่เข้าร่วมโครงการกับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ โรงพยาบาลเอกชนก็มีหลายโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการกับสำนักงานสปสชนะครับ รายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ เอาสอบถามดูนะครับ สำหรับ ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง เจ็ด กลุ่มเสี่ยงตามที่อ่านมา เมื่อกี้นี้ครับ อย่าลืมติดต่อฉีดวัคซีนณสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับ สำหรับข่าวสี่ทุ่มวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ